ก็สวัสดีแฟนเพจทุกคนนะคะ วันนี้ก็ไปอยู่กับเกม Hamsterball นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นเกมที่สมัยนานมาแล้วนะคะ ซึ่งแอดก็แค่อยากจะเล่น เพราะไม่รู้จะเล่นเกมอะไรช่วงนี้นะคะ No จะมีแบบ เออนะ เอา easy แล้วกัน มันเลื่อนยังไงวะเนี่ย อ๋อ ก็คือมัน มันเป็นตามลำดับใช่ปะ ได้ได้ ได้ได้ โอ้ โอ้ ง่ายๆเลย easy นี่คือระดับ easy นะคะทุกคน แบบนี้ง่ายกว่า ได้ เป็นคีย์บอร์ดดีกว่านะคะ ถนัดคีย์บอร์ดมากกว่า โอ้ โอ้ โอเค อ้าว <laughs> ไปตาย ลงหลุม ลงหลุม หลุมเลยดุก หลุม เย่เย่เย่ ทักษะในการบังคับของเรามันแย่มาก ว้าว ไปทางไหนดีวะ ทางนี้ก็ได้ หลุมเลย ให้ตายเถอะ ฮึส ฮึส มาแล้วครับ ลงหลุมไปแล้ว ว้าว เกือบเลย ว้าย ดู ลงท่อมา แล้วก็มาตรงนี้ โอ้ อ้า จ้าจ๋า โอเค <laughs> หมดเวลาอีกห้าสิบนาที ไปเลย วู้ โอ้ ได้เวียนหัวกันบ้างเลยเว้ย ลงไปแล้ว เดี๋ยวอ้า เว้ย ไม่มีขอบด้วยโว้ เฮ้ย รอดมาได้นะครับทุกคน แล้วก็หมุนนี้นี้อีกรอบ อ่ะ ว้า ไป ทำไมกูถึงเป็นคนที่ซุ่มซ่ามในขนาดนี้ ว้าว ลงหลุมดิ ลงหลุม อ่ะลงหลุมไป อ่ะ โอเค แล้วก็ลงอีกท่อ อ้าเฮ้ย เฮ้ย เสียวมาก แล้วพายอย่างต่อเนื่อง กูพูดอะไรของกูวะ เออ เออ ดีดีดีเออ เออ ลงในนี้เหรอ เนี่ยเหรอ อืมเว้ย หวี เอาหวี เว้ เว้ เดินลงไปเลยจ้า แปว เอา เอาเอาอีกรอบ โอ้ยเวลาจะหมดแล้วนะ มาดิวะ เอาเอาเอา เอา มันไม่ได้อ่ะติดตรงนี้อ่ะ อ้าว ไอ้สัตว์ เข้าไปดิเข้าดิเอาเอาเอา เข้าดิ เย่ ชิดขวาค่ะ อ่ะ อุ้ย เอาลงไปให้มันกิน เงียบเงียบ เอา อุ้ยสิบนาทีแล้วเราสิบนาที โอ้ หกนะ โอ้โหทันไว้ทันไว้ เป็นด่านที่ตุกกวดตีนที่สุดนะคะทุกคน แต่ละด่านมันก็จะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆใช่ปะ โอ้ เริ่มมากูก็ตกเลย เจ้าหนู แฮมสเตอร์ ไปแล้ว เออ แล้วก็ลงมานี่เลย แล้วก็มาทางนี้เลยนะจ๊ะหนูจ้า เออเออ แล้วก็เลี้ยวเออ ตรงนี้กูไม่รอดเลยอะ เออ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  <laughs> แล้วก็ มันมีท่อนี่หว่าทำไมกูไม่ลงท่อวะ เออเข้าไปเข้าไปเข้าไป โอ้ย มาเลย อ่ะแล้วสุดท้ายก็ลงไปให้มันแดกนะคะโอเคไปนะคะ เดี๋ยวไปเลยค่ะ สามสิบแปดแล้ว ตรงนี้กูก็เล่นเหมือนเคยนะคะ ไปแล้วนะคะ เออ ยี่สิบเก้าค่ะทุกคนไม่รู้กูมาเล่นเฉยๆ ไม่รู้จะเล่นอะไรดีนะคะทุกคนไปเลยนะคะ let's go นะคะ go อ่ะถูกดูด ดูดดูด <gasps> กูเริ่มมากูว่าลงเลยอ่ะเนี่ย เอ้า เวลากูก็น้อยด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ย <gasps> ดอกแค่นี้เอง ดีนะมันให้กูผ่านมาได้ ปิว อ่ะขึ้นทางนี้แล้วกัน อ่ะตั้งสตินะคะทุกคน <gasps> ลงไปฆ่าตัวตายชัดๆเอ้า อ่ะวนไป เอ้า เออ <laughs> อ้า เอา อ่ะ โอ้ย เล่นยากอ่ะได้สิบสองเองกูจะไม่มาเล่นด่านนี้อีกแล้วค่ะ ข้ามไปเลย ให้สองนาที ไอ้บ้าเอ้ยเว้ย <laughs> ยิ่งตกเวลายิ่งลดใช่ปะ อ้าว อ้าว คือกูติดอยู่ตรงนั้นน่ะ เออเออ มันก็ไปพ้นนะคะ อ่าตายนะคะ อ้าวลงไปนะคะ เมาส์ดีกว่ามั้ง แล้วก็เหล่นอยู่ดีโอ้ย เหลือสิบห้านาทีแล้ว <laughs> ไปทางนี้ก็ได้ เออทำไมกูไม่มาทางนี้ตั้งแต่แรกวะ ไม่ทันละ ฆ่าตัวตายดีกว่า <laughs> ไป เออ คือมันจะไม่มีทางที่กูจะไม่ตกตรงนี้เลยได้เลยใช่ไหม ไปแล้วครับไปแล้วครับ ทางโค้ง <laughs> ทางนี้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 มันมีรูอ้าย แล้วก็ ทางนี้ทางนี้โอ้ อืมไปวนไปนะคะ ยี่สิบห้าโว้ยยี่สิบห้าโว้ย ยี่สิบเอ็ดแล้วโว้ย คือด่านนี้มันจะนานมากอ้าย อุ้ยจะจะจะมาทำมันเป็นหน้าที่เลยอุ้ยเฮียเฮียเฮีย เวลาไม่มีสติก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อ่ะฆ่าตัวตายวนไป ว่ากูกลับไปเล่นด่านก่อนให้ดีก่อนดีกว่าไหม จะได้มีเวลาเยอะๆไง อ่ะ เวลาหยุดหมุนซะงั้น เออ คือมึงจะเริ่มมาแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย โอเค กลับไปเล่นด่านด่านด่านเก่า ก่อนดีกว่านะจ๊ะ yes คือมันไม่มีแบบไม่กำหนดเวลาหรอ <laughs> มาด่านนี้ใหม่ ขึ้นไป let's go ทำเวลาจ้าทำเวลา <gasps> รอดมาได้ยังไงวะ เอาเลยนะว้า มึงก็หล่นจนได้อะนะโว้ โอ้ยเวนเอ้ย เอา เอา <laughs> แง่แง่ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้อะเพราะครู อ่ะ คือเกมนี้มันต้องมีสมาธิอ่ะ กูไม่มี อย่า อ้อเลิน ไอ้บ้าเอ้ย อ่ะ หัวร้อนจัดจัด <laughs> ห้าสิบสี่ let's go เริ่มมาก็ตายเลยอ่ะตายต่อ โอเค อ่ะแล้วก็ตายตรงนั้นต่อนะคะทุกคน เวอร์เวอร์เวอร์นะคะ กูเกลียดด่านนี้ที่สุดละ <laughs> เป็นเกมที่ต้องใช้สมาธิอะไรขนาดนี้วะ อ่ะ โอ้ เต็มที่เลยจ้ะ เต็มที่เลยพี่ อืม ขนาดตรงนี้กูยังตายอ่ะ เออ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  เออ เวลาหยุดหมุนได้ยังเริ่มจะได้แล้วนะคะทุกคน ลองไปทางขวามั่งดิ เอ้ย ซ้าย ก็ตกอยู่ดีปะ อ่ะ ตกหนักกว่าเก่าด้วยอ่ะ ไปทางซ้ายก็ได้ เสียเวลาเลยเนี่ย โอ้ย กูเป็นคนขี้โกงพอนะคะ ไป ซ้ายก็ เอ้ย ขวาก็ขวา let's go อ่ะ แล้วกูก็ตายเหมือนเดิมนะคะ ดูนะคะ โอ้ย เพื่อไปเป็นการเป็นเสียเวลาดิ ที่มันเสียเวลาปะโถ เอาแล้วกูก็เล่นต่อไปอะ เออ ตรงนี้กูก็ยังเล่นนะ เออ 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 อ๋อ ยังมีด่านต่อไปด้วย อ๋อ ถึงแล้ว เย้ <laughs> จะบ้าตาย <laughs> ผ่านแล้วค่ะ ด่านส้มนี้มันอะไรกัน ไม่เริ่มมาตายนะเว้ย ฮะ อ๋อ ทำกูเสียเวลาอีกแล้วไอ้ดอกทอง อ่ะ อ๋อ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  เข้าใจละ โอ้ เออ มันหมุนหมุนวงวงดีนะคะ อ่ะ พูดเสียเวลากัน <laughs> เออไหนๆก็จะหมดเวลาแล้ว เต็มที่เลย กูจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น เต็มที่ <laughs> โอ้ย ทำไมถึงไม่บอกดีๆล่ะค่ะ ว่าทางนี้มันขึ้นไดเด้ มันว่าขึ้นมาไดเด้ มันเสียเวลากับตรงนี้เด้ อ้าวผ่อนนะคะเด้ มันยากจังซี่เด้ โอ้ย กว่าจะผ่านอีดอกทองนะคะ อ้า โกงอ่ะ เกมนี้อ่ะ อ้าวผลเลยนะคะ ทุกคนเห็นด่านข้างล่างไหม <laughs> หนูแฮมสเตอร์ไปโหลด จังซี่นะบัดเดโอ้ เออเออเออ กูก็ตายจนได้ <laughs> มันดูดดูดไปได้จังซี่ได้จังใด <laughs> คือพยายามพูดภาษาอีสานนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่คนอีสาน ซึ่ง กูพูดอะไรวะ เย้ เย้ อยากให้ทุกคนเห็นหน้าอีฉันตอนนี้จังเลย พอเพียงเท่านี้แล้วค่ะเกมนี้ลาก่อนนะคะ ไม่ได้ว่ะ กูยอมแพ้ นี่คือสถิตินะคะ ให้เครดิตเขาหน่อย ขอบคุณผู้สร้างค่ะ โดยเฉพาะโปรเกมมิ่งนะคะ ขอบคุณ <laughs> เลเวลนะคะ คุณจอนนะคะ ขอบคุณ เป็นเกมที่หัวร้อนมาก โอ้โห ไม่มีอะไรจะ easy ไปกว่านี้อีกแล้วใช่ไหม นี่ขนาดกูเล่นแค่ easy นะ ทานโทษ โอ้ โอ้ Hamster Ball Game design จอห์นนะคะ อ๋อ นี่คือวนอีกรอบใช่ปะ โอเค โอเค ให้เครดิตเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ โอ้ย คือไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วอะนะ แต่ว่าเอาเกมนี้มาฆ่าเวลาก่อน โอเค ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ลา